โยมนั่งสมาธิเวลานี้จิตโยมก็จะนิ่งสักพักเดี๋ยวก็เคลื่อนไปแล้วเดี๋ยวก็กลับมาเดี๋ยวก็เคลื่อนเดี๋ยวก็กลับ พระศาสดาก็เป็น พระองค์ก็บัญญัติว่า จิตนี้เหมือนลิง ที่ท่องเที่ยวไปในป่าใหญ่กระโดดเกาะกิ่งไม้นั้นปล่อยกิ่งนี้จับกิ่งนั้นปล่อยกิ่งนี้อยู่เรื่อยไป อาการจิตมนุษย์ทั้งหมดทั่วโลกธาตุจะเป็นอย่างนี้ พระองค์เรียกมันว่าเป็นตถตาคือเป็นเช่นนั้นเอง เป็นอวิตถตามันจะไม่ผิด ไปจากความเป็นอย่างนี้ เป็นอนัญญตตามันจะไม่เป็นไปโดยประการอื่น และมันเป็นอิทัปปัจจยตา คือเมื่อมีสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เรียกว่าอิทัปปัจจยตา ดังนั้นสัจจะความจริงตรงนี้ กาลเวลาจะผ่านไปกี่ปีก็ตาม ความจริงตรงนี้ก็ยังเป็นความจริงอยู่ตลอดกาล อดีตมนุษย์ทั้งหลายก็มีอาการจิตแบบนี้ ผ่านมาถึงปัจจุบันเราฟังที่พระเจ้าบรรยายอาการจิตก็ยังเหมือนของเราในปัจจุบัน มนุษย์ที่จะเกิดมาในอนาคตก็เป็นเหมือนกัน ดังนั้นธรรมะหลักแบบนี้เป็นอกาลิโก อดีตจริง ปัจจุบันจริงอนาคตจริง ไม่เกี่ยวเนื่องด้วยกาลเวลา ดังนั้นคนหลายคนอาจจะเข้าใจผิดว่า 2,000 กว่าปีแล้วคำพุทธเจ้าล้าสมัยแล้วมั้ง ไม่จริง เขายังไม่เคยมาเสพคบธรรมะพระศาสดา มันเป็นเรื่องที่จริงจริงจริงตลอดกาลอดีตจริงปัจจุบันจริงอนาคตจริง และมีในทุกคน ไม่จำกัดชาติชั้นวรรณะไม่จำกัดลัทธิ ใครจะบูชาไฟใครจะกินเจใครจะไหว้ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ใครจะบูชาน้ำลงอาบแม่น้ำคงคา ทุกคนอาการจิตนั่งปุ๊บเป็นอย่างนี้หมดเลยเกิดดับเกิดดับเกิดดับ และจะเกิดดับวนไปในกี่ธาตุสี่ธาตุผู้เจ้าบอก ถ้าไม่รู้กายเดี๋ยวก็ไปรู้ความคิดอดีต เคยคิดอดีตไหมเคยเคยไปปรุงอนาคตไหมเคย เคยรู้สึกพอใจไม่พอใจไหมเคย จิตจะวนอยู่แค่สี่ธาตุนี้คือรูปเวทนาสัญญาสังขาร ไม่เกินนี้ไปได้ผู้เจ้าบอกผู้เจ้าบัญญัติสี่ธาตุนี้ว่าเป็นวิญญาณฐิติฐานที่ตั้งของวิญญาณ มีอยู่ในมนุษย์ทุกคนเห็นไหม อดีตก็มีปัจจุบันมีอนาคตก็จะมีเทคโนโลยีจะก้าวไปไกลขนาดไหนก็ตาม อาการจิตมนุษย์ยังเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นพระองค์จึงบัญญัติสิ่งเหล่านี้ว่าอิทัปปัจจยตา ว่าสิ่งเหล่านี้เกิดเพราะเหตุปัจจัยและดับเพราะเหตุปัจจัยว่าเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้จะมี เพราะการเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น ถ้าสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้จะไม่มีเพราะการดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไป ที่พระเจ้าบัญญัติเนี่ยอิมัสสมิงสติทางโหติเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมี อิมัสสุปปาทาอิทังอุปชติเพราะการเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น นะ อิมัสสมิงอสติอิทังนโหติเมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มี อิมัสสะนิโรธาอิทังนิรุชติเพราะการดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไป สิ่งนี้สิ่งนี้คืออะไร เรามาแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิคือความเห็น อะไรคือสิ่งนี้สิ่งนี้ เราเคยทานอาหารเราเคยไปเดินห้างกัน เราเคยไปเดินซื้อของนะ ทำไมเราอยากซื้อผ้าพันคอผืนนี้ อยากซื้อกระเป๋าใบนี้ไม่อยากได้ใบอื่นเพราะเราชอบถูกต้องไหม ความชอบต้องมาก่อนความอยากจึงตามมาจริงไหม ถ้าเราไม่ชอบเราจะอยากได้ไหมไม่อยากได้ มนุษย์เมื่อก่อนก็เหมือนเรา ปัจจุบันก็ยังเป็นอนาคตเป็นไหมเป็น ชอบจะมาก่อนอยากจะตามมา และถ้าถามว่าก่อนความชอบเกิดอะไรเกิด อะไรเกิดก่อนความชอบ ผัสสะ ตาต้องไปเห็นก่อน ถ้าตาโยมไม่เห็นกระเป๋า ความพอใจอันเกิดจากตาเห็นรูปจะมีขึ้นได้ไหม ไม่ได้ ถ้าโยมจะซื้อเพลงซีดีเพลงมาฟังโยมต้องใช้หูฟังเสียง และโยมก็จะเพลินพอใจและโยมก็จะเกิดความอยากได้ซีดีแผ่นนั้น ถ้าอยากจะกินอาหาร มันก็ เรื่องลิ้นนี่มันพ่วงทุกอายตนะเลยมันเป็นอายตนะพิเศษนะ พระเจ้าบอกคุมลิ้นอย่างเดียวเนี่ยละสังโยชน์ 5ได้เลย นะสามารถเป็นได้ถึงอนาคามี โยมดูว่าถ้าตาชอบในหูไม่เกี่ยวนะ ถ้าหูชอบตากับจมูกก็ไม่เกี่ยว แต่ลิ้นเนี่ยขอเอี่ยวด้วยทุกอายตนะ เป็นเรื่องแปลก ตาเห็นอาหารจัดวางดีๆสวยๆลิ้นก็ขอด้วย จมูกได้กลิ่นอาหารหอมๆลิ้นก็ขอด้วย เขาพูดว่าโอ้โหร้านนี้อาหารอร่อยส้มตำนี่ร้านนี้ดีนะลิ้นก็น้ำลายขึ้นเลยนะ เนี่ย เพราะฉะนั้นลิ้นเนี่ยขอเอี่ยวทุกเรื่องเลย พระเจ้าบอกลิ้นนี่สำคัญมากพระองค์บัญญัติเรื่องกัปพลีการาหารอาหารคือคำข้าว ถ้าโยมพิจารณาอาหารคือคำข้าวได้คือคุมเรื่องลิ้นได้เนี่ย สังโยชน์ชนิดที่เป็นเหตุให้กลับมาสู่โลกนี้ได้อีกย่อมไม่มี สามารถปรินิพพานในภพนั้นได้เลย ไม่น่าเชื่อเห็นไหมคุมลิ้นอย่างเดียวเนี่ยโอ้โหมันคุมไปได้ครอบคลุมเลย เป็นอะไรที่เรานึกไม่ค่อยถึง เรานึกไม่ก็ถึงว่าเรื่องลิ้นนี่แรงมากนะ แปลกมาก นี่ถ้าเราไม่เจอพระสูตรนี้เราก็คงมองไม่ออกนะสังเกตไม่เป็น แต่พอมาเจอพระองค์ตรัสเราก็สังเกตทำไม คุมลิ้นมันไปได้ขนาดนั้นทำไมพระเจ้าไม่บอกคุมลูกตาไม่บอกคุมหู ไม่บอกคุมจมูกนะ มันไม่พ่วงกัน นี่เป็นอย่างนี้ นี่เวลาเรา ศึกษาพุทธวจนะให้เราสังเกตคำพุทธเจ้าเนี่ยโอ้โหแยบคายมากนะ แล้วเราจะได้เทคนิคอะไรเยอะแยะเลย ดังนั้นเมื่อกี้โยมสรุปได้แล้วว่าเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้มีอะไรมีอะไรมี ผัสสะต้องมาก่อนจริงไหมเวทนาจึงตามมาใช่ไหม และเมื่อมีเวทนาแล้วตัณหาจะตามมาจริงไหม นี่หยิบมากลางๆสายเพื่อให้พวกเราเห็นได้ชัดๆสายปฏิจจสมุปบาทชื่อมันดูฟังยากนิดหนึ่ง แต่มันมีในตัวเราทุกคนเลย มันเป็นศัพท์เทคนิคเล็กน้อยที่พวกเราต้องทรงจำไว้สักนิดหนึ่งนะปฏิจจสมุปบาทแปลว่าธรรมอันเป็นธรรมชาติที่อาศัยกันแล้วเกิดขึ้นนะ อะไรอาศัยอะไรเกิดขึ้น นะเวทนาอาศัยผัสสะ ผัสสะอาศัยอะไรโยม อาศัยสลายตนะ ต้องมีอายตนะภายใน6ภายนอก6มากระทบกันผัสสะจึงมีได้จริงไหม ถ้าตาไม่สมบูรณ์ รูปมี วิญญาณมีก็รู้ไม่ได้ใช่ไหม ตามีรูปมีวิญญาณไม่มาสู่คลองแห่งจักขุ ก็ยังรับรู้ไม่ได้ ทุกผัสสะต้องมี3องค์ประกอบเสมอ เช่นทางตามีตามีรูปมีวิญญาณทางตา ทางหูต้องมีเสียงมีหูมีวิญญาณทางหู ทางจมูกต้องมีกลิ่นมีจมูกมีวิญญาณทางจมูก ดังนั้นทุกผัสสะ พระองค์บอกจะมี3องค์ประกอบ พระองค์จึงเรียกสลายตนะ คืออายตนะภายใน6ภายนอก6กระทบกันเป็นผัสสะและเมื่อมีผัสสะจะมีเวทนา เมื่อมีเวทนาจะมีตัณหาความอยากและจะเกิดอุปทานความยึด ก่อนซื้อมันเป็นกระเป๋าห้าง พอจ่ายตังค์ซื้อมาแล้วมันกระเป๋าฉันนะ โยมยึดแล้วกระเป๋าฉัน ถ้ากระเป๋าห้างหายโยมไม่ทุกข์กระเป๋าโยมหายโยมทุกข์ มันมีของฉันขึ้นมาแล้วเห็นไหม นี่เป็นอย่างนี้ นี่เป็นปฏิจจสุบาท ที่มีในมนุษย์ทุกคน โยมว่าอาการแบบนี้คนนับถือคริสต์มีไหม คนบูชาไฟมีไหม คนกินเจมีไหม ไม่กินเจก็มีเหมือนเราใช่ไหมจับมาเดินห้างเนี่ยทุกคนมีปฏิจจสุบาทว่อนเลยนะ สายตาหูสอดสายนะอยากได้โน่นอยากได้นี่ใช่ไหม เป็นหมดเลยฝรั่งเป็นไหม เป็นคนตระกูลสูงตระกูลต่ำเหมือนกันไหม เหมือนกันอกาลิโกเห็นไหมไม่จำกัดชาติชั้นวรรณะ พุทธเจ้าเห็นได้ยังไง พุทธเจ้าเห็นในสิ่งที่มันไม่จำกัดกาลเวลา อดีตจริงปัจจุบันจริงอนาคตก็จะจริงเห็นไหม เนี่ยความเลิศของธรรมะพระศาสดาที่เรียกว่าอกาลิโกเป็นอย่างนี้โยม ดังนั้นคนที่ไม่ได้สัมผัสธรรมะชั้นลึกก็จะมองไปว่าโอ้ย 2,000 กว่าปีธรรมะพุทธเจ้าต้องปรับปรุงแล้วต้องเปลี่ยนแปลงแล้ว นี่เป็นความเข้าใจผิดเลย และก็ธรรมะพระองค์ทุกเรื่องใช้ได้ตลอดกาล